นายถึงบอกให้คุณละพักยังไงล่ะคะ คุณละจะทำได้ไหมล่ะคะ
ถ้าผมพักจริงๆ จะมีใครเผื่อตัก ให้ผมได้นอนแบบคุณนายหรือเปล่า
ใครเหรอคะคุณละ ใครคะ
ช่างมันเลยฮะ จริงผมก็รู้คำตอบอยู่แก่ใจแล้ว คนเราทำอะไรไว้ ก็ต้องได้ผลอย่างนั้น
โธ่คุณละ
อาการเป็นไงบ้างคุณป้า
คงต้องนอนพักหลายวันนะคะพ่อ น่าสงสารนะคะทำตัวเองแท้ๆค่ะ
ทำตัวเองเนี่ยนะน่าสงสาร
ก็ฉันไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำอย่างพ่อนี่คะอย่างน้อยนะคะพ่อฉันก็เลี้ยงคุณละมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย และอีกอย่างหนึ่งคุณละน่ะก็ยอมรับไกลๆแล้วว่าตัวเองเนี่ยทำผิด เที่ยวทำมาเลเทเมาก็เลยทำตัวเองอย่างนี้ตอนนี้ก็เลยลงโทษตัวเองซะ
ก็ได้ผลนี่นะ อย่างน้อยมันก็เรียกคะแนนสงสารจากคุณจนได้อะ
โธ่พ่อไอ้ฉันเนี่ยนะคะไม่สำคัญหรอกค่ะเพราะไม่ใช่คนที่ จะคุณละเนี่ยจะมาให้สงสารคุณละนะคะพ่อ เฮ้ย เวรกรรมจริงๆนะคะ เราอยากจะช่วยก็ไม่รู้จะช่วยได้ยังไง กุ้มค่ะ
เออ มิน หนาว มิน ขอกาแฟนะ
โถ่ ไอ้ลูกหมา
โทรไปที่บ้านคุณระอีกทีสิ
โอ้ก็เด็กที่บ้านของหัวหน้าบอกอยู่แล้วว่าหัวหน้าไม่สบายไม่รับสายอะครับ
ก็บอกเขาไปสิว่าเรามีเรื่องสำคัญมากจะปรึกษา คุณก็รู้นี่ว่าวันนี้มีประชุมตั้ง 3-4 เรื่อง ฉันคนเดียวรับไม่ไหวหรอกนะ
ผมก็โทรแล้วโทรไปตั้ง 2-3 หนแล้วนะครับคืนโทรไปอีกผมเกรงว่ามันจะไม่เหมาะนะครับ
มันไม่เหมาะยังไงล่ะ
เอา
ก็ในเมื่อเรามีความจำเป็น แต่อีกแค่ลุกมารับโทรศัพท์มันจะเป็นอะไรนักหนา
ฮัลโหลน้ำเหรอ
ฮะฮะ
เออ อาจจะเข้าบ่ายๆนะเดี๋ยวพี่ต้องไปธุระต่ออีกสองสามที่ นี่ มีงานด่วนอะไรป่ะ
ก็มีมิสเตอร์ดังตองนะฮะโทรศัพท์มาจากทางไกลนะฮะแล้วก็ อีกอันก็คือคุณอัครพลโทรมา confirm เรื่องไปกระบี่ฮะอาทิตย์หน้าฮะ ฮะ แล้วก็มีลูกค้าใหม่จะขอพูดกับเจ๊ฮะ
อืม เออนี่น้ำสั่งติ่งด้วยนะว่าถ้าเกิดมีเช็คหรือว่าเอกสารอะไรเตรียมไว้ให้พี่เซ็นน่ะก็เตรียมไว้ให้เลยเรียบร้อยเลยนะ
ฮะ เอออ๋อเดี๋ยวฮะเจ๊เมื่อเช้านี้แม่คุณนัทโทรมาฮะ ฮะ ฮะแต่ไม่ได้สั่งอะไรไว้ฮะ
เออ งั้นเหรอ เออเออขอบใจมากจ้ะ
ค่ะ อีกคำนึงค่ะ
ไม่ไหวแล้วนาย ไม่ไหวจริงๆ
โธ่คุณละค่ะถ้าคุณละทานน้อยอย่างเงี้ยจะมีแรงเหรอคะ นายว่าคุณละแข็งใจอีกสักนิดเถอะนะคะ นะคะ
ไม่ไหวแล้วนายเดี๋ยวมันอาเจียน
พ่อลูกนี่ดื้อเหมือนกันจริงๆเลย โน่นน่ะปู่จับแต่ลูกหมีใส่กระด้งอยู่นั่นน่ะ คุณละไม่ทานข้าวต้มแล้วอยากทานอะไรคะ
โจ๊กข้าวโพด
โจ๊กข้าวโพด เอ๊ะ นายเคยทำที่ไหนแล้วคะคุณระ
ไม่เคยนะ แต่เคยมีคนทำให้ผมทาน ได้ถามผมอยากทานอะไร ผมก็พูดไปอย่างนั้น ผมรู้ว่าผมคงไม่มีโอกาสได้ทานอีกแล้ว ได้ไปดูแต่ลูกหมีนะครับ ผมอยู่คนเดียวได้ อยู่คนเดียวซะบ้างก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ งั้นตามใจคุณละนะคะ